อันนี้มีกล้วยนะคะ แล้วก็มีขนมนะ ตอนนี้กำลังจะห่อกาแฟนะคะ แฟนบีออกไปทำงานจากเพื่อนๆ แล้วทีนี้มันเป็นงานที่ไปทำใกล้ๆบ้านนะคะ ก็เลยจะห่อกาแฟแล้วก็ห่อขนม ให้แฟน โอ้ย แฟนเอาไปทานที่ทำงานนะคะ วันนี้อากาศข้างนอกนะคะ ถ้าค่อนข้างที่จะหนาวแล้วก็เหมือนฝนจะตกนะ แฟนก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปนะคะ มันหนาวอากาศมันเย็น ก็เลยห่อเป็นขนมให้แฟน เพราะว่าตอนเช้าๆอ่ะบีทำอาหารเช้าให้แฟนทานเรียบร้อยแล้ว ทานยาเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย <laughs> ห่อข้าวนะคะ ห่อขนมค่ะ มีกาแฟ มี เอ่อ กล้วย แล้วก็มีขนม
Super macht sich seine eigenen Sachen mit der Band Hanger und jetzt auch zum ersten Mal deutsch, deutschsprachig unterwegs.
Lukas Fendrich bringt sein Album raus vor einer guten Woche, Rezeptfrei.
เตรียมตัวไปทำงาน ส่วนเราก็อยู่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ มาเพื่อนๆดู ดูโทนี่นะคะ เวลาที่อยู่บ้านนะ มีความสุขมากๆ <laughs> โซฟาตัวนี้เขาจองแล้วนะ แฟนบีนะคะกำลังจะเอาตู้โชว์อันนี้นะคะ เพื่อนๆเอามาไว้แทนอันนั้นนะ อันนั้นเราก็จะเอาออกนะคะ ไว้มุมไหนจ้าอันนี้ วันนี้นะคะแฟนของบีเขาก็กลับมาจากที่ทำงานเร็วค่ะ แกไป service นะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วอย่างหนึ่งเวลาที่เราขับรถไปกลับเนาะ มันก็ใช้เวลาน้อย เพราะว่าสถานที่ทำงานนะคะ ที่แฟนบีไปทำอ่ะ มันอยู่ใกล้บ้านค่ะ แล้วทีนี้แกก็เลยกลับมาบ้านนะคะ เราก็เลยมีเวลาค่ะ เอ่อ คือแฟนของบีน่ะเป็นคนที่แบบถ้าจะ ถ้าจะทำงานก็คือแบบทำต่อเนื่องไปเลยอย่างนี้นะคะ คือกลับมาถึงบ้านแล้วอย่างเงี้ยมีอะไรให้ทำไหมอย่างนี้แกก็จะแบบว่าเออ ทำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแกพักคือหมายถึงว่าแก อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแกก็ไม่อยากจะทำงานแล้วไง ทีนี้นะคะ แกก็เลยถามบีว่าบีอ่ะ จะ ประกอบตู้เลยไหมนะคะ บีก็ say yes เลยนะคะ เพราะว่าตู้อันนี้นะคะก็เป็นตู้ที่เอ่อเพื่อนนะคะเขาย้ายบ้านนะคะ แล้วทีนี้ที่นี่เวลาที่ย้ายบ้านนะคะ ก็จะต้องขนของออกนะคะ ให้หมดแล้วก็ ถึงจะนะคะเอาอพาร์ตเมนต์นะคะขายหรือว่าคืนได้นะคะ ทีนี้มันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเอ่อขนไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางที การที่เขาไปได้บ้านใหม่หรือว่าได้อพาร์ตเมนต์ใหม่อย่างเงี้ยค่ะเฟอร์นิเจอร์อันเก่ามันก็ความกว้างความยาวอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะไม่ได้แล้ว และอพาร์ตเมนต์ที่เพื่อนของแฟนบีนะคะเขาไปซื้อมาใหม่นะ มันก็จะเล็กกว่าอพาร์ตเมนต์เก่าเขานะคะ ของก็เลยขนไปไม่หมดค่ะเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งแฟนบีนะคะ ก็เห็นเฟอร์นิเจอร์พวกนี้มันยังมีแบบว่าคุณภาพดีอยู่ แล้วเราก็นะคะมีพื้นที่เพราะว่าบีเองบีก็ย้ายมาอยู่ที่สเตอร์ซิงนะคะ ก็ซ่อมบ้านไปเรื่อยๆ แล้วก็จัดบ้านแต่งบ้านไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แฟนของบีก็ได้เฟอร์นิเจอร์มาจากที่ทำงานด้วยนะคะ แต่ว่าแฟนของบีอะค่ะ เขาเป็นช่างเนาะ ก็เลยโชคดีแบบว่าเวลาที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สะดวกสบาย เราก็ไม่ต้องรอช่างนะคะ เราก็ทำกันเองค่ะ บีก็เป็นผู้ช่วย หลังจากที่บีนะคะช่วยแฟนหยิบจับนะคะข้าวของเนาะที่เขาต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ไม่ต้องการเราแล้วค่ะเพื่อนๆ เขาก็สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้ ส่วนตัวบีเองบีก็มาเตรียมเตียงนะคะ เพื่อที่จะนวดให้แฟนค่ะ แฟนนะคะก็เป็นคนที่ทำงานหนักนะคะ เป็นคนที่จริงจังมากๆนะคะในการทำงานนะ แบกหามเวลาที่ทำงานนี่ทำแบบ จริงจังมากๆอ่ะ เรียกว่า คนที่จ้างไปนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะว่าแฟนบีจะเอาเปรียบนะคะ คือเขาทำงานให้คุ้มค่ากับเงินมากๆเลย คือบีเองอ่ะ เวลาที่บีไปทำงานกับแฟนบีก็จะเห็นนะคะ ว่าแฟนบีทำงานยังไงค่ะเพื่อนๆ แล้วทีเนี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆเลย บีนะคะก็เลยบอกแฟนว่าบีจะพยายามนวดให้แฟนหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์นะคะ แต่ว่าถ้าอาทิตย์ไหนที่แฟนของบีอะค่ะ เขาทำงานหนักมากๆ ปวดหลังปวดเอวอย่างนี้ บีก็จะนวดให้นะคะ นวดให้เอ่อเพิ่มให้อย่างนี้นะคะ แต่ว่าจะพยายามนวดให้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ทุกๆอาทิตย์ค่ะ บางคนนะคะที่เขามองเราภายนอกนะคะ เขาก็ว่าเราอะสมบูรณ์แบบ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ บีก็ป่วยเนาะ พี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามบีก็จะรู้อยู่ว่าบีนะคะป่วย แล้วทีเนี้ยค่ะ มันก็มีเอฟเฟกต์คือตอนที่มันมีเนื้องอกเกิดขึ้นที่ไหล่นะคะ แล้วมันก็อาจจะไปตัดเส้นประสาทค่ะ มันก็เลยทำให้แขนของบีข้างหนึ่งมันไม่ค่อยมีแรงนะคะ แต่บีนะคะก็พยายามที่จะทำหลายๆอย่างค่ะ เราก็ทำได้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็การนวดของบีน่ะ มันก็ไม่สมบูรณ์แบบนะคะ เพราะว่าแขนข้างหนึ่งของบีมันไม่ค่อยมีแรงค่ะ แต่บีก็ตั้งใจที่จะทำนะคะ เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย และตัวบีเองนะคะ ก็ไม่ได้นวดนานมากๆแล้วนะคะ ก็เป็นการทบทวนการนวดนะคะ ไปในตัวค่ะ ที่ออสเตรียนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยได้แต่งงานมานะคะ แล้วก็นวดเป็นนะคะ ก็สามารถที่จะไปทำงานนะคะได้ง่ายๆเลยนะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ร้านนวดไทยอ่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ถ้าเรานวดเป็นนะ มันก็เป็นการหางานนะคะ ได้ง่ายๆเลย วันนี้นะคะ บีก็นวดให้แฟนนะ ประมาณชั่วโมงครึ่งหรือว่า เก้าสิบ นาที ถ้าเกิดว่าไปนวดที่ร้านนะคะ ตามร้านก็ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ยูโรค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทเนาะ เตียงตัวนี้นะคะเป็นเตียงตัวใหม่นะที่แฟนของบีอะค่ะประกอบเองก็ได้มาจากที่ทำงานนะคะ ซึ่งเขาก็จะเอาไปทิ้งนั่นแหละเพื่อนๆ แต่ว่ามันดีไงแฟนของบีก็เลยเอามาประกอบกันนะคะ มันแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ขึ้นไปขย่มนะคะ บีแล้วก็แฟนนะ บีขึ้นไปกดหลังแฟนใช่ไหมคะ สองคนก็น่าจะประมาณสองร้อยกว่ากิโลค่ะ ก็เลยแบบว่ามันแข็งแรงทนทานมากเลย เพราะว่าขามันเป็นเหล็กแล้วก็แน่นดีมากๆค่ะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวว่ามันต่ำไปหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ค่ะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหา ตัวเก่าอะค่ะ มันสูงพอดีนะคะ แต่ว่าเออมันเป็นขาไม้แล้วขามันก็เล็กนิดเดียวใช่ไหมคะ พอเวลาบีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ไปดัดหลังแฟนหรือว่าไปกดหลังให้แฟนนะคะ มันก็โคลงเคงแล้วมันก็ดังยวบยาบค่ะ บีก็เลยกลัวว่าบีจะตกลงมาค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ใครจะนวดชั่วโมงละห้าสิบยูโร น่ารักมากนะคะ นั่งรอ ที่เขาดู <laughs> ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะเฟอร์นิเจอร์นะคะ แต่มันก็ยังจะมีบางส่วนเนาะเราต้องเอาประตูนะคะ มาปิดด้านบนนะ กับด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วจ้า Alles okay. นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ผมชื่อน้องโทนี่ครับ แล้วก็หนึ่งชั่วโมงในการนวดนะคะ น้ำหวาน ขนม เอาละจ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.